สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพา Daddy นะคะ ไปทำวีซ่า Non Immigration นะคะ หรือ Non O ที่สะหวันนะเขตประเทศลาวเนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกือบครึ่งทางแล้วเนาะจากโคราช อีกสักพักก็คงถึงค่ะ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก่อนที่จะข้ามสะพานเขาก็จะมีจุดให้เราฝากรถเนาะว่าเราจะไปกี่วันกี่คืนนะคะ นี่ที่จอดรถใหญ่มากเลยนะคะ บริเวณจอดรถนี่ก็คือต้องเสียค่าฝากนะคะ ถ้าไปเช้าเย็นกลับก็ 100 บาท แต่ถ้าเป็นคืนก็คืนละ 250 นะคะ เราจะจ่ายไว้แค่คืนเดียวก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเวลาที่เรามารับรถเราค่อยจ่ายเพิ่มก็ได้ บางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าต้องอยู่กี่คืนนะคะ นี่ Daddy ก็ลงรถออกมาแล้วกับน้องชอง นี่ก็เป็นที่จอดรถนะคะ เราจะเดินไปตรงหลังคาสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีซอยเล็กๆเลี้ยวไปเพื่อข้ามไปยังที่ซื้อตั๋วรถบัสนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ค่าตั๋วรถบัส 50 บาทเนาะ เสร็จแล้วก็ผ่าน Immigration ฝั่งไทยนะคะ เดินผ่านเข้ามาประทับตาพาสปอร์ต นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นด่าน นี่ค่ะ รถบัสมาแล้ว เราก็ขึ้นรถบัสเลยค่ะ โดยปกติรถบัสเขาจะไปส่งเราถึงบขส.เลยนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วย Daddy และเด็กๆ ถือพาสปอร์ตวีซ่าต้องลงทำวีซ่าขอเข้าลาวก่อนค่ะ ไม่อยากให้เขารอนานค่ะ ก็เลยให้เขาไปก่อน แล้วก็เหมารถตามมาที่โรงแรม BB สุวรรณเขตนะคะ และนี่ก็คือห้องที่เราพักค่ะ เป็นห้อง Family Room นะคะ เป็นห้อง Suite Family Room มี bunk bed ให้เด็กๆนะคะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือ สะอาดสะอ้านกว้างขวางนะคะ มีอ่างอาบน้ำ มีชักโครกนะคะ หน้าห้องน้ำก็จะมีเตาตู้เย็นนะคะ ทำอาหารได้อ่างล้างมือขนาดใหญ่เหมือนซิงค์ทำกับข้าวเนาะ แล้วฝั่งซ้ายมืออีกฝั่งก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ใส่เสื้อผ้าแขวนได้ หลังจากเข้าพักโรงแรมแล้วก็พาเด็กๆไปทานอาหารกันค่ะ ซึ่งร้านอาหารชื่อว่าร้าน Savan barbecue นะคะ คือเด็กๆชอบมาก พิซซ่าอร่อยมากค่ะ ตื่นมาอีกหนึ่งวันก็เป็นเช้าวันพฤหัสนะคะ นี่ก็คือวันที่แม่จ๋ากับ Daddy นัดทำวีซ่าไว้เนาะ เราก็ตื่นแต่เช้าเพราะต้องมาภายใน 9 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ อันนี้ก็คือเอกสารที่แม่จ๋าเตรียมมานะคะ ทั้งหมดมีประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ โรงแรมที่แม่จ๋าพักนะคะ ก็อยู่ห่างจากสถานทูตไทยประมาณ 10 นาทีเองค่ะ และนี่ก็คือข้างหน้านะคะ ตรงบริเวณประตูสีดำตรงนี้นะคะ ก็คือที่ต่อแถวรอคิวนะคะ แม่จ๋าและแดดดี้เตรียมเอกสารตามที่บอกนะ เข้าไป 10 นาทีเสร็จคือง่ายมากค่ะ และนี่ก็คือเช้าวันศุกร์นะคะ เราก็ยังเพิ่งมาเนาะไม่คุ้นสถานที่ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะวันนี้ บริเวณตรงข้ามโรงแรมเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็คือที่เป็นทางเข้าก็คือบขสที่รถมาจอด เราเดินข้ามไปได้เลยค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เราก็อยู่ห้องค่ะ วนไปค่ะ อาจจะเดินแต่และแต่ไปข้างนอกนิดหน่อย พาเด็กๆไปกินช็อกโกแลตปั่นของโรงแรมนะคะ พวกข้าวต้ม พวกก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ ที่โรงแรมเขาทำ
ดูโอลาฟทั้งวันจ้ะวันนี้
เช้าวันเสาร์อีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ทานข้าวต้มกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ เด็กๆก็มีเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตปั่นนะคะ ถ้าใครมาลาวต้องโหลดแอปแท็กซี่อันนี้นะคะ โอ้โห แบบสะดวกมากแล้วถูกมากเลยค่ะ แม่จ๋าใช้ประจำนะคะ วันนี้เราก็ไปเที่ยววัดกันค่ะ วัดนี้อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 5 นาทีนะคะ ติดกับแม่น้ำโขง เดี๋ยวแม่จ๋าจะขึ้นชื่อให้อีก มันชื่อวัดอะไรจำไม่ได้แล้วเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นตรงพญานาคนะคะ เขาเรียกบิ๊กนาคานะคะ ตรงใน Google Map เนาะ เราก็ดู Google Map เอาค่ะ ติดกับแม่น้ำโขงวิวสวยค่ะ นะคะ ดีกว่าอยู่โรงแรมเฉยๆเนาะ นี่ตอนนี้ก็ตกประมาณบ่ายสามนะคะ ก็พาเด็กๆมาเดินเล่นค่ะ อากาศกำลังดีมากเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ประมาณ4โมงเย็นเขาก็จะมีพวกตลาดเนาะ พวกสวนสนุก พวกบ้านเป่าลมนะคะ มาตั้งนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ บ้านเป่าลม 20 บาทนะคะ ตีเป็นเงินไทย นี่แม่ก็จ่ายตังค์ให้น้องชอนกับเพนนีไปปลดปล่อยพลังเนาะ อยู่โรงแรมมาวันสองวันแล้วค่ะ
Is that fun?
ประมาณ5โมงเย็นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะคะ บริเวณฝั่งโขงก็คือสวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ แดดดี้ก็มานั่งรับลมอากาศเย็นสบายนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะมาออกกำลังกายมานั่งเล่นกันค่ะ และแล้วตลาดในก็เริ่มตั้งนะคะ มีอาหารมีอะไรขายเยอะแยะมากมายเนาะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ มีร้านผลไม้ ร้านขายลูกชิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ตามนี้เลย เราก็เดินดูค่ะว่าเราอยากกินอะไรอยากทานอะไรเนาะ อันนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามนะ คะ เขาจะเรียกว่า
All right.
Watch out.
เหมือนตลาดไนท์ตลาด คนเดิน
Okay, go. Let's go see what they have up there.
นะคะ ก็จะเรียกว่าลาวเจริญเนาะ ก็จะมีพวก food truck อะค่ะมาขายของเป็นรถเป็น
Look, they
vendor แบบนี้เนาะ ขายของขายขนมขายของกินนะคะ แล้วก็จะมีวัยรุ่นเด็กๆผู้หญิงฝั่งซ้ายมือค่ะ แต่งตัวน่ารักสวยงามมาเต้นเทรนด์ TikTok กันเนาะ
No?
สนุกสนานค่ะ
All right, Penny, but you're kind of heavy, and I don't want to be carrying you the whole time.
ตอนนี้แม่จ๋ามาประมาณ 5 โมงครึ่ง 6 โมงคนก็ยังไม่เยอะนะคะ ดูสิคะ มีเหมือนลูกชิ้น มีหม่าล่า มีแมลงทอด ไก่ทอด มีมะเขือย่าง
อันนี้คือมะเขือ
นะคะ พวกหอย พวกยำ พวกลาบนะคะ ก๋วยเตี๋ยว แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะคะ
อันนี้คือหอยลวก
มีทุกอย่าง คาบับด้วยนะคะ
เป็นตา
daddy ชอบมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือร้านขายเบียร์ เบียร์ลาวคือแบบสุดๆเลยค่ะ อร่อยมาก นี่มีร้านพวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรอย่างนี้นะคะ
You want to sit down? Here, go ahead, sit down. Ooh, Penny, look at crab and octopus. No? อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยมากมาก
Penny, what you have?
Set ball.
And how it's okay to have a beer every once in a while?
Belao people.
Huh?
Belao people. Beer Lao. Beer.
<laughs> Wait, it's too bad. Too bad I don't have
Yeah, I dare you to chug it.
I'm trying to.
I bet you can't.
Penny there?
I bet you can't. You ding, you ding ding. You ding dong ditch, dude.
Oh my God. All right.
Oh my god. I can't believe I'm doing this.
Cutting myself off.
Yeah.
ค่ะ วันจันทร์นะคะ ประมาณบ่าย 2เนาะ แล้วก็มาต่อแถวที่เดิมค่ะ เข้าไปรับวีซ่า ใช้เวลา 5 นาทีค่ะ รับเสร็จออกมาเรียบร้อยค่ะ ได้ทันที Non Immigration O นะคะ บางคนถามว่าทำไมแม่จ๋าอยู่นานจังเลย เพราะแม่จ๋าไปวันพฤหัสค่ะ จองวันพฤหัสเรานับผิด เราคิดว่าจองวันพฤหัสจะได้วีซ่าวันศุกร์นะคะ แต่ที่จริงต้อง 2 วันทำการค่ะ ก็เลยต้องอยู่จนถึงวันจันทร์ นี่ค่ะ ได้วีซ่าเรียบร้อย daddy ก็ happy ค่ะ เดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพ